ช่วงนี้กุ้งกิ่งก็จะเหงาๆหน่อยค่ะ อยู่ๆก็อยากไปเที่ยวขึ้นมาเฉยๆ ที่ผ่านมาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนกันมาบ้างคะ มีใครได้ไปสวนสัตว์ไหม ยกมือหน่อย หรือใครได้ไปทะเลบ้าง ยกมือสูงๆเลยค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะ ว่านอกจากพวกเราแล้ว ยังมีเพื่อนของเราอีก ที่ได้ไปเที่ยวสวนผลไม้ด้วยนะ ว้าว แค่ฟังก็นึกถึงความสดชื่นชุ่มฉ่ำตอนที่ได้ไปเด็ดผลไม้สดๆกินจากต้นเลยเนาะ รายการนิทานสนุกกับกุ้งกิ่งวันนี้ เราจะสนุกด้วยกันกับกระจิบไปเที่ยวสวนผลไม้ค่ะ
กระจิบไปเที่ยวสวนผลไม้ กระจิบจิบจิบจับจับกางปีก ขยับดีใจดีใจ พ่อบอกจะพาไปเที่ยวบินตรงบินเลี้ยวไปสวนผลไม้ ดูดูทุเรียนลูกนั้นหวานหวานมันมันถูกใจถูกใจ ดูดูมังคุดลูกนั้นอมเปรี้ยวอมหวานถูกใจถูกใจ ดูดูชมพู่ลูกนั้นฉ่ำฉ่ำหวานหวานถูกใจถูกใจ ดูดูเงาะแดงพวงนั้นล่อนล่อนหวานหวานถูกใจถูกใจ อิ่มจนพุงกางเพลิดเพลิน พากันเดินเดินเก็บจากต้นใหญ่ คาบส้มฝากแม่ที่รัง แหมน่ารักจังถูกใจถูกใจ
ทั้งทุเรียนหวานมัน มังคุดอมเปรี้ยวอมหวาน ชมพู่ฉ่ำฉ่ำหวานหวาน ฮ่า กุ้งกิ่งชักหิวแล้วสิ อยากกินผลไม้และอยากไปเที่ยวสวนผลไม้เหมือนกระจิบแล้วด้วย รู้แล้วค่ะ วันอาทิตย์ให้คุณพ่อพาไปเที่ยวสวนผลไม้บ้างดีกว่า <laughs>